ครับก็อยากจะขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตามที่เราได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากสื่อมวลชนต่างๆ ไปแล้วนะครับ เชื่อว่าพี่น้องประชาชนคงทราบถึงว่าตอนนี้มีการชุมนุมเคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านรัฐบาลของกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยาม ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2555 คือในวันเสาร์นี้ที่กรุงเทพมหานครที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ ผมก็อยากจะขออนุญาตเรียนทำความเข้าใจนะครับ ในฐานะที่ทางจังหวัดก็เป็น ส่วนหนึ่งซึ่งเป็นกลไกของรัฐในการที่จะทำงานแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน นำนโยบายของรัฐบาลมาสู่การปฏิบัติ ก็อยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนดังนี้นะครับว่า รัฐบาลในชุดปัจจุบัน ซึ่งรัฐบาลของพระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นรัฐบาลที่มาตามระบอบประชาธิปไตยอย่างถูกต้อง ผ่านการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศไทยภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปี 2550 โดยเสียงส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนเลือกทางพรรคเพื่อไทย โดยภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นรัฐบาลนะครับ ก็ถือว่าเป็นรัฐบาลที่มาตามครรลองที่ถูกต้องตามระบบประชาธิปไตย สำหรับในเรื่องการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนั้นนะครับ ก็ รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนถึงเรื่องของการถ่วงดุลอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล โดยมีสภาผู้แทนราษฎร มีวุฒิสภานะครับ เป็นผู้ที่สามารถที่จะอภิปราย โดยเฉพาะยิ่งสภาผู้แทนราษฎรสามารถอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้ ซึ่งถือเป็นกระบวนการตรวจสอบตามรัฐธรรมนูญ และก็ไปตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยนะครับ ซึ่งในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น อย่างที่เราท่านได้ทราบกันแล้วนะครับว่าพรรคฝ่ายค้านจะได้ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลในวันที่ 24 ถึง 27 ขออภัยฮะ 25 ถึง 27 พฤศจิกายน 2515 นี้ก็ยื่นแล้วนะครับ ซึ่งก็เร็วๆวันนี้เองนะครับสำหรับในเรื่องของวุฒิสภาก็ได้มีการอภิปรายรัฐบาลโดยเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่ 23 เป็นต้นไป นะครับ ก็ถือว่าเป็นการตรวจสอบรัฐบาลที่ถูกต้องตามครรลองของประชาธิปไตย ซึ่งเป็นการแล้วก็มีการเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลด้วยนะครับ ในเรื่องของการชุมนุมนะครับ อยากเรียนว่า ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 ก็กำหนดให้การชุมนุมถือว่าเป็นสิทธิของพี่น้องประชาชน แต่การชุมนุมนั้นต้องกระทำโดยสงบ เรียบร้อยปราศจากอาวุธนะครับ และที่สำคัญการชุมนุมเรียกร้องต่างๆ ต้องเป็นไปในกรอบของกฎหมาย และไม่ได้มีพฤติกรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐนะครับ หรือว่าเป็นการ ทำลายหรือล้มล้างระบบการปกครองประชาธิปไตยอันนี้ระบุไว้ชัดเจนตามกฎหมายดังนั้นก็อยากเรียน กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามและที่รับฟัง ข่าวสารต่างๆนะครับว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆให้ถ่องแท้นะครับการเชิญชวนพี่น้องไปชุมนุมต่างๆนะครับก็ขอให้ได้ช่วยกันพิจารณาว่าสิ่งต่างๆนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องเหมาะสมหรือไม่เพราะปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นอยากกราบเรียนว่าขณะนี้รัฐบาล ภายใต้การนำของพระท่าน นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทุกท่านนะครับก็ได้มีข้อสั่งการในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดอย่างเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 22 พฤศจิกายนพระท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เชิญผู้ว่าการจังหวัด ทุกจังหวัดนะครับท่านผู้การตำรวจไปที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อ ไปเน้นย้ำมอบนโยบายสำคัญในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไม่ว่าปัญหาในเรื่องของการป้องกันการทุจริตในเรื่องของการรับจำนำข้าวซึ่งขณะนี้โครงการนี้กำลังดำเนินการอยู่จังหวัดมหาสารคามก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับก็ได้เน้นย้ำว่าต้องให้มีระบบมีมาตรการในการควบคุมเพื่อป้องกันการทุจริตให้ดีที่สุดนะครับมีเจ้าที่ตำรวจประจำ จุดรับจำนำต่างๆมีการตรวจสอบมีการลงทะเบียน ผู้ที่เกษตรกรผู้รับจำนำให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับเพื่อป้องกันการทุจริตต่างๆในเรื่องของสิ่งที่พระท่านนายกรัฐมนตรีได้เป็นห่วงเรื่องก็คือปัญหาภัยแล้งนะครับปัญหาภัยแล้งซึ่ง ตอนขณะนี้ เข้าสู่สภาวะภัยแล้งนะครับจังหวัดมหาสารคามเองก็ประกาศภัยแล้งไปแล้วถึง10 จังหวัด 10 อำเภอนะครับท่านนายกได้เน้นย้ำว่า ต้องพี่น้องประชาชนจะต้องไม่ขาดแคลนในเรื่องของน้ำอุปโภคและบริโภคเป็นสำคัญ ส่วนในเรื่องของการเพาะปลูกนะครับก็ขอให้เพาะปลูกจากพืชที่ใช้น้ำน้อยอายุสั้นนะครับในเรื่องของนาปลังนั้น ขอให้เว้นไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตชลประทานก็ได้มีการประกาศให้ งดเว้นการทำนาปลังในปีนี้นะครับส่วนบางพื้นที่ที่สามารถทำได้ก็ต้องดูความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่พระท่านนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงอีกเรื่องที่ท่านเป็นห่วงก็คือในเรื่องของเทศกาลลอยกระทงนะฮะซึ่งใกล้มาถึงแล้วในวันที่ 28 นี้ ท่านก็เป็นห่วงในเรื่องของอุบัติเหตุเป็นห่วงในเรื่องของความ สงบเรียบร้อยในการจัดงานลอยกระทงต่างๆชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับก็ฝากให้ทุกจังหวัดทางตำรวจทางฝ่ายปกครองได้ดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนให้สามารถเที่ยวงานเทศกาลลอยกระทงได้อย่างมีความสุขและมีความปลอดภัยอีกเรื่องก็คือในเรื่องของปัญหายาเสพติดนะครับก็เน้นย้ำให้ทาง จังหวัดได้เข้มงวดกวดขันและดำเนินการตามนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เต็มที่นะครับโดยเฉพาะยิ่งโครงการ บ้านอุ่นใจโครงการ คืนลูกหลาน ให้กับพ่อแม่นะครับเอ็กซเรย์ 90 วัน ซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ก็ขอโครงการชุมชนอุ่นใจนะฮะเขาเรียกโครงการชุมชนอุ่นใจคืนลูกหลาน ให้กับพ่อแม่ พี่น้องประชาชนนะครับเอ็กซเรย์ 90 วัน ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนจะเสร็จสิ้นใน 31 มกราคม ปี 2556 นะครับท่านก็เน้นย้ำให้ดำเนินการอย่างจริงจังและเข้มงวดให้เห็นผล เพราะว่าเราจะได้แก้ปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะยิ่งลูกหลานของเราเองนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นข้อห่วงใยของรัฐบาล ซึ่งมอบหมายให้ทางจังหวัดได้มาดำเนินการให้ เห็นผลเป็นผลสัมฤทธิ์สำหรับในเรื่องของปัญหาการชุมนุมนะครับ ทางจังหวัดเราก็ได้มีมาตรการรองรับในการป้องกัน หรือว่าระมัดระวังเตรียมเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ เพราะว่า ในเรื่องของการชุมนุมนั้นเราก็ ทราบว่าถ้ามีการชุมนุมที่ขยายวงกว้างออกไปนะครับ หรือมีเหตุการณ์รุนแรงอะไรมากขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกระทบถึงในต่างจังหวัด กระทรวงมหาดไทยก็มีข้อสั่งการให้ทางจังหวัดได้มีการระมัดระวังเตรียมความพร้อมต่างๆ เพื่อเป็นการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองให้เกิดความเรียบร้อยนะครับ ส่วนพี่น้องที่จะ เดินทางไปร่วมชุมนุมต่างๆนั้น ก็ไม่ได้มีนโยบายในเรื่องของการขัดขวางนะครับ แต่ให้พยายามที่จะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนก็ในส่วนนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งนะครับ ว่าขอให้ พี่น้องประชาชนนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการที่จะไป ร่วมชุมนุมหรือในการที่จะมีผู้มาชักชวนต่างๆนะครับอันนี้ผมเรียนแล้วนโยบายต่างๆ รัฐบาลพยายามที่จะ สร้างความ อยู่ดีกินดีมีความสุขให้กับพี่น้องประชาชน และก็หน่วยงานของรัฐต่างๆ รับสนองนโยบายมาเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน มีสิ่งใดที่เป็นปัญหา ในเรื่องของการประกอบอาชีพก็ดี ในเรื่องของการบริการประชาชน หรือเรื่องอื่นก็ดีนะครับ หน่วยงานภาครัฐ จังหวัดหน่วยงานต่างๆ ยินดีที่จะ รับ แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ มีสิ่งใดที่จะ บริการหรือช่วยได้ขอให้แจ้งมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับข้าราชการเราภายใต้การนำของรัฐบาลชุดนี้เราทำงานกันอย่างไม่มีวันหยุดนะครับทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อสนองนโยบายรัฐบาลแล้วก็แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ